ปลูกฝรั่งแนวใหม่ในปากชายชาวไต้หวันจำได้ไหมว่าตอนที่เราเป็นเด็กผู้ใหญ่จะชอบบอกให้เราแปรงฟันทุกวัน เพราะว่าพวกเขาไม่อยากให้เรามีสุขภาพช่องปากแบบชายคนนี้ ชายชาวไต้หวันคนหนึ่งมีสุขภาพช่องปากที่เหมาะกับการปลูกฝรั่ง นี่เรื่องจริงนะคะ ชายคนนี้รู้สึกปวดฟันหลังกินฝรั่งมานานหลายวัน ก่อนที่เขาจะตัดสินใจไปพบหมอฟัน หลังจากที่หมอดึงฟันคุดออกมาก็ต้องตะลึง เพราะสิ่งที่เติบโตอยู่ในฟันคุดก็คือต้นอ่อนของฝรั่ง เนื่องจากฟันคุดของเขาซี่หนึ่งไม่มีด้านล่าง ทำให้เมื่อเม็ดฝรั่งตกลงไป จึงมีที่ว่างพอที่จะเติบโตในนั้นได้ ขณะที่นางพยาบาลและผู้มาทำฟันรายอื่นๆ รวมตัวกันเพื่อมุงดูหลักฐานที่น่าขยะแขยงนี้ เจ้าของฟันรู้สึกอายมากจนต้องวิ่งหนีไป คาดว่าต้นอ่อนฝรั่งเนี่ยน่าจะมีอายุประมาณสิบวัน รู้สึกอยากแปรงฟันขึ้นมาทันทียังไงก็ไม่รู้ คุณผู้ฟังล่ะคะ รู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า?